สวัสดียามเจ๊าเจ้า 7 โมง 55 แล้วเจ้า จะ 8 โมงแล้วเจ้า <laughs> แต่ว่าเมื่อแลงหัวค่ำฝนตกลงมาก็เย็นสบายเนาะ ชื่นฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ นี่ก็มานอนตรงนี้ได้ ระเบียงตะลุ่มนี่ได้ 3 คืนแล้วเจ้า สบายเจ้า เนี่ย ผ่อหันไปแผวปะ หน้าบ้านวงแหวนปะ <laughs> โอ้ เย็นสบายเจ้า ข้าวก็กิ๋นแล้วเจ้า มีคนแอบฟัง ตอบโต้เฮาตวย ทองขาวเหรอลูก หนูคุยกับแม่เหรอครับ ข้าวก็กิ๋นแล้วเจ้า กิ๋นหมด แต่คืนลูกธนพลซื้ออะหยังก็ หยังก็นี่ บัวลอยเจ้า บัวลอยมีไข่แดงมาลูกนึ่ง อ๋อ อร่อย ลำ สมัยนี้อะหยังเปิ้นก็หื้อน้อยเดียว น้อยเดียวเนาะ แต่ก็ปอสำหรับเฮา แต่ถ้าคนเปิ้นกิ๋นเก่งนี่ เปิ้นกิ๋นนัก ถ้าจะบ่อิ่ม <laughs> ลำดี วันหลังหื้อซื้อมาแหม เมินๆ เตื้อ ขอหื้อทำหื้อดีๆ เต๊อะเนาะ ตึงได้ขายหมดอะ จะไปปรุง จะไปแต่งนักล้ำไป หวานก็จะไปหวานเกิน สมัยนี้เปิ้นบ่กิ๋นน้ำต๋าลกั๋นนะเจ้า บ้านนี้บ่เกยซื้อน้ำต๋าลเลยอะ ซื้อแต่น้ำผึ้งไว้ <laughs> โอ้ ดูฮะเจ้า ดอกปูหญ้า เหลืองเต็มต้นฮะเจ้า ดอกปูหญ้า <laughs> เดี๋ยววันนี้จะหื้อลูกเอาออกไปตังลุ่มหน่อย ข้อดีใจ๋ฝนตกมาบ่ต้องหดน้ำ อะหยังตี้ปลูกไว้ก็ยังหลายต้นอยู่ <laughs> สวัสดียามเจ๊าเจ้า <laughs> ก็มีความสุขต๋ามประสา ต๋ามสภาพ <laughs> ต๋ามก๋ำลัง บริหารไปแล้วเจ้า เนี่ยเป๋นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย ตื่นขึ้นมาก็ขยับบริหาร แกว่งแขนแกว่งไหล่ หมุน แล้วก็ประคบเจ้า ประคบ ประคบตลอดคืน เปลี่ยนตี้ไป ก็ตั้งไฟตั้งเวลาเจ้า วุบ นี่เจ้า <laughs> อุ้ย นี่เจ้า นวดไปแล้วเจ้า นวดตั้งแต่ขาแต่เข่าลงไป ก็นี่ก็เดี๋ยวก็ได้เวลาเนี่ยฮะ กระดกเจ้า กระดกตี๋น ก็ค่อยยังชั่วแล้วเจ้า แต่ก่อนนี่มันตึงเจ้า สุมาเต๊อะ บ่าเดี่ยวนี้ก็ยังตึงอยู่เจ้า ตึงตี้ส้นตี๋นฮะ มาเถิงเข่านะเจ้า ตึง กระดกขึ้น แล้วก็กระดกลง ก็วันนึ่งก็ทำหลายรอบเจ้า แต่ว่าได้ลุกไปยืนเนี่ยเจ้า เกาะก๋ำแพงนะเจ้า เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาหลายๆ รอบนะ โอ้โห ตึง นี่ขนาดประคบไว้นะฮะ <laughs> เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเพื่อนๆ นะเจ้า ใผตี้ปวดเมื่อยป่วยติดเตียงนะเจ้า เดินบ่ได้นะเจ้า สู้ๆ เดินบ่ได้ ได้บ่ได้ก็แหมเรื่องนึ่ง แต่เฮาก็พยายามไปเรื่อยๆ <laughs> เนี่ยฮะ ก้มตั๋วได้เจ้า เส้นบ่ตึงเต้าใดแล้วเจ้า โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี สวัสดีเจ้า